สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละ1ตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้บอลน้อยน้อยต้องลงไปถึงลีกวันอังกฤษเลย คู่ระหว่างพีมัตกับเชลแนมครับ พูดถึงตัวนักเตะ 2 ทีมนี้เราคงไม่รู้หรอกวันนี้คงต้องอิงจากสถิติครับ ถ้าพูดถึงเกมแรกของฤดูกาลนี้เนี่ยทั้งคู่เจอกันมาแล้วพีมัตบุกไปชนะเชลแนมได้2-0เลย ส่วนผลงานในบ้านของพีมัตเองนี่ไม่ธรรมดาครับ 4 เกมหลังสุดชนะรวดพร้อมด้วยเก็บคลีนชีทชนะไล่ตั้งแต่มอร์แคมป์วิลเบอร์ดันพอร์ตมัธแอคคลินตันฟอร์มดีจริงๆครับสำหรับพีมัตเวลาเล่นในบ้าน ส่วนทีมเยือนครับอย่างเชลแนมเวลาออกไปเล่นเกมนอกบ้านเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ด้วย แม้เกมล่าสุดจะชนะมอร์แคมป์ก็ตามครับแต่มอร์แคมป์เป็นทีมท้ายตารางนะชนะได้ก็ไม่ได้แปลกอะไรครับวันนี้ดูแล้วพีมัตน่าชมน่าเชียร์เหลือเกินครับชนะก็พอด้วยผมคิดว่าวันนี้พีมัตไม่น่ามีปัญหานะมีสิทธิ์เก็บคลีนชีทได้อีกเกมหนึ่งด้วย 1-0 2-0 น่าจะมีครับเกมนี้ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับหรือแอดไลน์ไปก็ได้ครับ @alpha88info ครับทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ